สลับมาดูเรื่องดีๆกันบ้างนะครับ ทาง AIS ได้เปิดแผนธุรกิจปี 2566 นะครับ มุ่งสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจร่วมกัน พร้อมส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือว่า AIS ประกาศแผนธุรกิจในปี 2566 โดยจะเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลอัจฉริยะจากโครงข่าย 5G ด้วยการลงทุนกว่า 30,000 ล้านบาท และยังคงทำงานร่วมกับร้านค้ากว่า 1.8 ล้านรายทั่วประเทศ ผ่านโครงการ Point Pay และยังจะร่วมกับ partner กลุ่ม Content Provider ระดับประเทศและระดับโลก เพื่อให้คนไทยได้รับชมสุดยอดคอนเทนต์ เช่น Monomax และแพลตฟอร์มอื่นๆ รวมถึงคอนเทนต์กีฬาระดับโลกด้วยครับ
เราเองมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้สินค้าบริการของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่การติดต่อสื่อสาร แต่เอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาช่วยให้คนไทยเนี่ยสามารถใช้ชีวิตทั้งเรื่องการทำงานทั้งเรื่องส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ส่วนการเข้าซื้อหุ้นในบริษัท Triple Three Broadband จำกัดมหาชนหรือว่า 3BB และหน่วยลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine หรือว่า JASIF ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกสทช.เชื่อว่าจะไม่มีปัญหา หากเป็นไปตามแผนจะทำให้ AIS เป็นผู้ให้บริการรายใหญ่ในตลาดบรอดแบนด์ครับ เกิดเหตุคนร้ายกระโดดลงจากรถขณะหนีตำรวจที่สหรัฐอเมริกา